สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็นนะครับ NISSAN X-TRAIL นะครับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถผลิตปี 2017 ถึง 18 นะครับ คุณลูกค้าต้องการดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ก็เลยเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งเกจวัดรุ่น Lufi XS นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณลูกค้านะครับ ติดตั้งเกจไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็น รถของคุณลูกค้านะครับ เป็น X-Trail นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คุณลูกค้าก็เลือกวางเกจไว้ Lufi นะครับไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นเกจลงตัวสวยงามคู่กับคันเร่งไฟฟ้านะครับ และอุปกรณ์อื่นๆของคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกจนะครับ อ่านค่าอะไรของรถได้บ้างนะครับ เกจ Lufi นะครับ ก็สวยงามแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอนะครับสามารถเปลี่ยนหน้าต่างๆ ได้หลากหลาย เดี๋ยวมาดูหน้าจอนี้ก่อนนะครับ บอกอะไรบ้าง อันนี้จะบอกเป็นวัดรอบ จะสังเกตว่าเกจ smooth ไม่ delay นะครับ นะครับ เกจนะครับไหลลื่นนะครับ วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นความเร็วนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ water temp คือความร้อนของหม้อน้ำนะครับ AT oil temp นะครับ NISSAN X-TRAIL ปี 17 นะครับคันนี้สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ อยู่ที่ 55 องศานะครับ ส่วนบรรทัดนี้นะครับจะเป็น oil temp นะครับ ก็อยู่ที่ 88 องศาดูความร้อนน้ำมันเครื่องได้นะครับ โวลต์แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 14.2 นะครับ ดูค่าได้ครบจบในตัวเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ แบบนี้ หน้านี้ก็สวยนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับหม้อน้ำมันเกียร์แบต ความเร็ววัดรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถกดเปลี่ยนหน้าจอได้หลากหลายแบบนี้นะครับ ก็ตัวเกจนะครับ จะสวยงามคมชัดนะครับ ตัวเลขหนาดูง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ มีหน้ารวมนะครับ บอกอย่างนี้นะครับ สามารถดูค่าต่างๆ ของรถได้ 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลยแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกค่าต่างๆ วางได้ตามใจชอบนะครับ อันนี้ทางร้านตั้งให้ก็จะเป็นค่าหลักๆ ที่ควรดูนะครับ ก็จะมีความเร็ววัดรอบนะครับ Engine Load ภาระเครื่องยนต์นะครับ AT Oil Temp ความร้อนของน้ำมันเกียร์ Water Temp ความร้อนของหม้อน้ำนะครับ Oil Temp ความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ Intake Air Temp อุณหภูมิ ID นะครับ Air Flow นะครับ อากาศเข้ากรองนะครับ Fuel AVG Average นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเชื้อเพลิงนะครับ ที่ เครื่องยนต์บริโภคอยู่เฉลี่ยเท่าไหร่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ Drive Distance คือระยะทางนะครับ และ Run Time คือเวลาที่เราขับรถนั่นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้อีกนะครับ เปลี่ยนหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอ G meter นะครับ ตัวนี้ครับจะบอกแรงโน้มถ่วงของรถนะครับ ว่ารถทรงตัวอย่างไรนะครับ มีระบบเบรกดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ เป็นระบบ G นะครับ แล้วก็หน้านี้จะเป็นเขาเรียกว่าระบบ หน้าจอ gyroscope นะครับ คือจะบอกการลาดเอียงของตัวรถนะครับ ว่ารถเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยนะครับ สินค้านะครับตัวนี้นะครับใช้ดีมากนะครับ ขายดีมากในรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ เพราะสามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ ความร้อนน้ำมันเครื่องได้ในรถบางรุ่น บางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ว่าดูได้ทุกยี่ห้อนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเกจ Lufi XS Lufi XF และเกจรุ่นอื่น ๆ ได้ที่หมายเลข 456595708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็น NISSAN X-TRAIL นะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คุณลูกค้านะครับให้ความไว้วางใจนะครับ ก็คือเข้ามาติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกับ NISSAN X-TRAIL กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ ร้าน OBD SHOP นะครับ ตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ ก็เปิดให้บริการนะครับทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ นอกนั้นเปิดทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับเกจ Lufi XS นะครับ ในรถ NISSAN X-TRAIL ปี 2017 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ